ไม่ใครรู้เลย ขาดอะไรไม่เจอ เฮ้ย
เร็วไวเว้ย
เฮ้ยอะไร เอาไอคนน่าสงสัยมันตายคนแรกเลย
อันนี้อันนี้จริงๆนะผมไม่เห็นศพแต่ผมมันมันให้ report ผมก็เลยไล่ดู
เจอศพ ใคร
ไม่ตก
ผมนึกสูตรแล้วคุณ
ศพด้วยก็ไป report ตรงไหน
ตรงไอ้ไอ้อันห้องต้นไม้ใช่ไหมไอ้บนสุดมันจะอยู่ห้องซ้ายมือก่อนห้อง
เดี๋ยวนะ
ไอห้องข้างบนสุดปะอ๋อไอห้องแอดมินนะนะ
ต้นไม้อ่ะ อ่าตรงข้ามห้องแอดมิน
ตรงข้ามเหรอ
ข้าม
ไอ้ตรงต้นไม้อะครับ มันจะแบบ report ได้บ่อยอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เจอใครนะศพ
ใช่อัน
น่าจะคุณดาริว
คันดาริวใช่ไหม
เออเออ จะเป็นห้องห้องยาว
ฆ่าเอง report เองปะเนี่ย
ใช่ report เองปะเนี่ย
ผมวิ่ง
ไม่รู้แฮะ
ผมวิ่งขึ้นไปนี่
ไม่มีใครเห็นเลย
เอาเอาอีกแล้วเอาตามกูเออจะถีบผู้บริสุทธิ์อีกก็ได้แต่คือผมไม่เห็นใครผมอยู่คนเดียว
วิ่งมาไม่เห็นใครเลยใช่ไหม
ไล่ไล่ quest แต่ผมเห็นศพอ่ะ
เห็นใครวิ่งเข้าวิ่งออก
skip ไปก่อน ไม่รู้ใคร
ตรงทางนั้นไหม
อืมไม่เห็นไงเลยผมไม่ผมอยู่คนเดียวเลย
อืม
ผมไม่รู้อะ
อีกแล้ว
skip
skip แล้วกัน
เออ โอ้โห
อืม คุณสุทธิดา
คลิปหมด
มีอะไรกับคุณอิโทโร่
สงสัยคุณเหน่ง
รอบเมื่อกี้ยังยังบอก พิสูจน์กูอยู่เลย รอบที่ฆ่ากูจะละ อย่างวะ
อ่ะเราต้องมารออยู่ที่ห้อง reactor ชื่อว่าต้องมีคนหนึ่งมาซ่อม เอาละใครจะมาเอ่ย มาแล้วมาแล้วมาคนหนึ่งแล้ว นี่เราก็ รหัส ครับ โอ้นี้นี่ <laughs> เริ่มระแวงแล้ว ระแวงกันเองแล้ว คนอื่นตายไปแล้วไม่ให้สงสัย
ไอไอไอเขียวอ่อน
เฮ้ย
กูว่าแล้ว
report กู report กูเลยเดิน
ผมสงสัย
กู
มนุษย์
ตามกูเนี่ยมึง
ว่าแล้ว
สีม่วง
แน่ๆมึงแน่
เมื่อกี้เนี่ยมีผม คุณเหน่ง คุณหมอกและคุณหิน ตอนแรกนะที่วิ่งสวนกันสี่คนตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ด แล้วพอออกซิเจน deplete ใช่ไหม มันจะเหลือแค่ ผม คุณหมอกคุณเหน่ง
ๆไอผมก็สุธิดาเนี่ย
ผม
ปวดเตะผมไม่พอแล้วยังวิ่งตามผมเนี่ย
อยู่ใกล้ปุ่มออกซิเจนข้างล่างเลยแก้ให้แล้วมาข้างบน
ผมไม่ไว้ใจ
อุตส่าห์ไปแก้ให้
เนี่ยผมเลยว่า ต้องผมเลยเอะใจว่าต้องคุณหินต้องตายตอนนั้นแหละหรือไม่ก็ก่อนหน้านั้นอ่ะแต่คือที่วิ่งสวนกันอยู่แค่สี่คนนี้ไง มันจะมี ไม่สุธิดาคืออีโทโร่สองคนเนี้ยคนใดคนหนึ่งต้องเป็นคนฆ่าหรือไม่ก็ไม่ฆ่าทั้งคู่
กูว่าสุริดาว่ะ เห็นมันหัวเราะกิ๊ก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 ไปแล้วนะ ที่เขาพิมพ์มากัน
ไม่
ทำตาจิ้มกันแล้วกัน
ถ้า โหวตโหวตผมวะแล้ววิ่งตามผมแล้วมันน่าสงสัยมากเลย
เรียบร้อยกูชนะ บ๊ายบาย
หัวเราะคิกคิ
ร้อย
โอ้
เอาอีกแล้ว
ยไม่ใช่สักคนเลยเหรอ
แล้วจับคู่ได้ถูกคนด้วย
ว้า
สี่คน
จับคู่ได้ถูกคู่ด้ว้ย
โอ ย
สี่คนคนสุดท้ายโดนกินไปแล้วสงสัยกัน ไอ้สงสัยกันเองไอ้
ไม่ก็ตอนแรกก็วิ่งกันอยู่สี่คนไง
ไม่ก็สี่คนเลยคุณโย
หัวเราะคนเดียวอ่ะสุธิดาเนี่ยหัวเราะ
ตบมือเลย
แล้วคือแบบ แล้วคือแบบตอน
คุณโยสุดยอดแบบแม่งตับตัวเรื่องกันเหลือสองคน
ไม่แล้ว
แล้วคือ
เรียบร้อย
นายโยสรุปดีมากเลยอะสรุปตอนแรกอะดีมากเลยอะตอนให้ข้อมูลอะ
ไหนบอกตบมือเลย
ไม่แล้วคือ
ไม่ตอนสรุปเอ้าทำไมเป็นสองคนนี้วะ
จังหวะที่ที่วิ่ง ที่วิ่งไปหาออกซิเจนอะ
ไม่นะ
คุณเหน่งไม่มีคุณหินไงคุณหินหายไปแล้วไง
เนี่ยเราวิ่งมาสี่คนเราไปแก้ออกซิเจนกัน
ไม่ แต่ ทำไมตอนคุณลุก
ครับหายอุ้ยผมตบมือแล้ว
ทำไมตอนคุณลุกไม่มีคุณโยไม่ไม่งั้นคนที่หายไป
ฮะ
โอ้ตอนนโยให้ข้อมูลนี่ผมตบมือเลยเอาจริงเมื่อกี้เนี้ย
คนที่หายไป
ไม่ใช่คือดูไงก็คือผมจำได้ว่าที่มิกจะวิ่งตาม
เนี่ยเราไปแก้ออกซิเจนกันสี่คนนะแล้วเนี่ยเพื่อนเราหายไปคน
เออมันก็ต้องสงสัยพวกล่ะ
นี่แหละต้องฆ่ากันเองแน่ๆวะ
ผมอ่ะ ผมอ่ะคือจิตใจผมไม่ทำ quest นะผมโดนโหวตโหวตไม่พอนะมาหัวเราะแล้วก็วิ่งตาม เอาละเอาเอากูโดนแดกแน่วิ่งเกาะคุณโยก่อน
คือ
เออเจออยู่ห้อง
สามเลย
โอ้โห เฮ้ย
ฆ่ากันไวเลย
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว
ฆ่ากันไว
เฮ้ย
ร้ายแท้
เลย
ซึ่งผม
จะขนาดนี้
ผมเห็นอยู่ในห้อง reactor ไม่ใช่ reactor ไอห้องห้องไฟอ่ะ ล่าสุดผมเห็นแค่นั้นนะ
อ่าห้อง
ผมดูกล้องวงจรปิดอยู่เห็นได้เลยกล้องกระพริบ
เห็นกล้องคุณปิ้น
เออไอไอกล้องวงจรปิดห้องมันอยู่ตรงไหน
ศพอ่ะ
ซ้ายข้างๆห้อง reactor
อยู่ท้ายท้ายหลังห้อง security มันดูได้
อ๋อห้อง security ใช่ไหม
ใช่เวลาดูกล้องมันจะกระพริบ
อย่าง
โอ้แม่งไปเร็วใช่ไหม
โคตรเร็ว
เร็ว
ตกใจ
ข้อมูล
คุณเจมส์คิดว่าใคร
เอาว่ามาหน่อยสิว่าหน่อยคนคน report เจอที่ไหนนะ
อ่าห้องไฟ ห้องห้องนั้นห้องอันตราย
ห้องแห่งความตายด้วย
ห้องอันตราย
เย้ย
ห้องมีความตาย
ห้องไฟ
ไม่เห็นหรอ
อีศพศพเดียว
อ่ะแล้วอีกสองศพอ่ะ
เฮ้ยมาช่วยผมทำไฟก่อน
ถ้า
ผมมีไฟสามอันเลย
เฮ้ยเขาหลอกไปเปล่าเนี่ย
เออว่ะ
เอ้ยก็มามากันเยอะๆมันจะได้ไม่โดนไง
โอเค ว่ะ
ไม่ใช่แล้วหลอกหลอกทุกคนให้ไปเฝ้าตัวเองเนี่ยพอเหลือพอทุกคนเดินแอบเดินไปทำที่อื่นปุ๊บก็
โอ้
ขอ
ฆ่าเนี่ย
เกิดที่ไหน
ชัวร์
อืมอืม
เป็นหิน
มีค่ามันก็ยังเหลืออยู่ เห็นป่ะมันก็ครบสี่คน
เฮ้ย
คุณหินแน่เลยหลอก
เฮ้ย
ไม่เชื่อใจผมเลย
ใครเนาะเหน่งว่า
นี่ไง
แล้วเกมแน่ๆเลย
นี่ไง
คุณหินนึกใบใบข้อมูลเลยผมเอง
เจม เจมไม่พูดอะไรเลยตามน้ำนะเจอย่างเดียวเลยอะโหวตก็โหวตตาม
ไม่ เห็นไหม ไม่เชื่อผมเลยบอกมามากัน
เออจริงๆอ่ะของคุณหินอ่ะผมผมเห็นแล้วผมลืมบอกตั้งแต่แรกแล้วห้องอาวุธอ่ะ
เขาก็ฆ่าเราไม่ได้
เขายืนนานเขาไม่น่าจะใช่ฆาตกรหรอกเพราะเขาแก้ไอ้ยิงยิงอุกกาบาตอยู่อ่ะ
ไม่พูดนะ
เออ อันเนี้ยน่าจริง
ไอ้เรื่องกี้คือแบบการปิดปากดาริวแต่เอ๊ะ มีคนเดินมาสักพักหนึ่งคุณหยินบอกว่าจำได้ว่าคุณหยินบอกแก้สายไฟอ๋อลองเดินไปที่ห้องสายไฟสิอ้าเจอจริงด้วยล็อกประตูแล้วฆ่าทิ้งเลย
ข้อสอบ ผมปาดคอมาเลย
ไม่ยอมมากันวันหลังผมออกมากันนะ